ครับผมก็จะพาไปชมพื้นที่จริงทั้ง เก้า แปลงนะครับ ในส่วนของโครงการที่ ยี่สิบ เอ็ม เจ Land นะครับพิกัดบ้านหนองสองห้องอำเภอเมืองหนองคายครับ ไฟฟ้าประปาอินเทอร์เน็ต ถนนคอนกรีตครบครับ ก็เป็นภาพบรรยากาศ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ถ้าดูจากภาพมุมสูงจะพบว่าเพื่อนบ้านรายล้อมเลยนะครับอุ่นใจแน่นอนครับ อ๋อก็อยู่ห่างเซเว่นนะฮะโลตัสซีเจมอลเพียง สอง กิโลเมตรครับ สั่ง Delivery ส่งถึงหน้าแปลงเลยครับ เจ หนึ่ง แปลงที่ หนึ่ง หน้ากว้างนะฮะติดถนน สอง ด้านฮะสองร้อย วา ด้านหน้าติดถนนคอนกรีต ยี่สิบสอง เมตรนะฮะแล้วก็ติดถนนในโครงการของเราอีก สามสิบสี่ เมตรไปเลยนะฮะ สองร้อย ตารางวานะครับ ผ่อน หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยสิบ บาท ยาวๆ หกสิบ งวดครับ ครับเดี๋ยวไปชมแปลงที่ สอง หรือแปลง เจ สอง ต่อนะครับ ก็จะเริ่มจากเนี่ยฮะ หลักโฉนดตรงนี้เลยนะครับ แปลง เจ สอง นะครับ ในส่วนของรั้วนะครับ เราล้อมรั้วให้ทุกแปลงนะฮะฟรีนะฮะล้อมรั้วให้ทุกแปลงเลยนะครับ เป็นรั้วลวดหนามเสาปูนนะครับ เจ สอง สองร้อย ตารางวาครับ หน้าเขาจะกว้างอยู่ สามสิบสอง เมตรนะฮะลึก ยี่สิบห้า เมตรนะฮะ นะครับผ่อนก็ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะฮะยาวๆ หกสิบ งวดนะครับ ตอนนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการปักเสาผ้าสายไฟฟ้านะฮะทุกแปลง ดังนั้นอีกภายในไม่กี่เดือนนะฮะเสาไฟก็จะปักที่หน้าแปลงทุกแปลงครับ แล้วก็ในส่วนของถนนหากแบ่งเป็นทางสาธารณประโยชน์กว้าง หก เมตรนะฮะรถยนต์สวนกันได้สบายนะครับ ไปชมแปลง เจ สาม ต่อนะครับ ก็จะเริ่มจาก เสารั้วนี้เลยนะฮะ ไปตามนี้เลยนะฮะ เจ สาม หน้าเขาจะกว้าง ยี่สิบสี่ เมตรนะฮะลึก ยี่สิบหก เมตรนะฮะ น้ำไม่ท่วมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เจ สาม ผ่อนเริ่มต้นนะฮะผ่อน แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท หกสิบ งวดนะฮะเนื้อที่ เจ สาม มี หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางวานะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางวานะฮะ ผ่อน แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ยาวๆ หกสิบ งวดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูแปลง เจ สี่ นะฮะแปลงที่ สี่ ต่อนะฮะเริ่มจาก หลักโฉนดนี้เลยนะฮะ เจ สี่ เขาก็จะลึกลงไป ยี่สิบเจ็ด เมตรนะครับหน้าติดถนน ยี่สิบเอ็ด เมตรนะฮะ ในส่วนของโครงการเราห่างตลาดสดนะฮะสองกิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ เจ สี่ เนื้อที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางวานะครับผ่อนสบายๆ แปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับยาวๆ หกสิบ งวดไปเลยฮะ ครับอันนี้ เจ สี่ นะครับ โครงการเราห่างแมคโครหนองคายแล้วก็โกลบอลเฮาส์นะฮะหนองคายก็ เจ็ด กิโลเมตรนะฮะ ไปดู เจ ห้า ต่อนะฮะ จากหลักโฉนดนี่เลยนะฮะ โฉนดเป็นครุฑแดงทุกแปลงนะฮะแบ่งแยกเรียบร้อยพร้อมโอนครับ เจ ห้า หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ตารางวานะครับผ่อนสบายๆ แปดพันสองร้อย บาทยาวๆ หกสิบ งวดนะครับ เจ ห้า หน้าเขาจะกว้าง ยี่สิบเอ็ด เมตรนะฮะลึก ยี่สิบเจ็ด เมตรนะครับหน้ากว้าง ยี่สิบเอ็ด เมตร จากนี่นะฮะ ถึงนี่เลยฮะ ยี่สิบเอ็ด เมตรนะฮะแล้วก็ลึกลงไป ยี่สิบเจ็ด เมตรครับเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าทุกแปลงครับ อ่ามาดูแปลง เจ หก ต่อนะฮะ เจ หก จากหลักโฉนดนี่เลยฮะ อ่าลากลงไปเลยนะครับ เจ หก ก็ลึกลงไป ยี่สิบเก้า เมตรครับ อ่าหน้าเขาก็จะกว้างติดถนนอยู่ ยี่สิบ เมตรนะฮะลึก ยี่สิบเก้า เมตรนะฮะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเช่นกัน หนึ่งร้อยสี่สิบ ตารางวาครับ เจ หก ผ่อนสบายสบาย เจ็ดพันหกร้อยสิบ บาทนะฮะ อ่าหกสิบ งวดยาวๆไปเลยนะฮะอ่านะครับ อ่าต่อไปก็เป็น เจ เจ็ด นะฮะ เจ เจ็ด ก็เริ่มจากหลักโฉนดนี่เลยนะฮะ มาหมดโฉนดนี่เลยนะฮะลากลงไปนะฮะ เจ เจ็ด ลึกลึกลงไป ยี่สิบเก้า เมตรนะฮะอ่าลึก ยี่สิบเก้า เมตรหน้าเขาจะกว้างติดถนนอยู่ สิบเจ็ด เมตรครับ อ่าหนึ่งร้อยสามสิบ ตารางวานะครับ เจ เจ็ด ผ่อนสบายสบาย หกพันแปดร้อยสามสิบ บาท ยาวๆ หกสิบ งวดนะครับ หกพันสามร้อย หกพันแปดร้อยสามสิบ บาท หกสิบ งวดครับ มาเนื้อที่ หนึ่งร้อยสามสิบ วานะครับ หน้ากว้าง สิบเจ็ด เมตรนะฮะ ต่อไป เจ แปด นะฮะ เจ แปด จากหลักโฉนดนี่เลยนะครับ เจ แปด นะครับ ลึกลงไป ยี่สิบเก้า เมตรนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับหนึ่งร้อยสามสิบ วานะครับ ผ่อนสบายๆ หกพันแปดร้อยสามสิบ บาทนะครับ หกสิบ งวดนะครับ หน้ากว้างติดถนน สิบเจ็ด เมตรครับ เจ แปด นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ ตารางวาครับ อ่า นี่เลยนะครับ จากนี้ถึงนี้เลย นะครับ เสานี้ถึงเสานี้ สิบเจ็ด เมตรครับ อันนี้คือ เจ แปด เจ เจ็ด และ เจ แปด เนื้อที่เท่ากันนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ วา ต่อไปแปลงที่ เก้า ครับ หนึ่งร้อย ตารางวาครับ จากเสาปูนนี่นะฮะ ลงไปนี่เลยฮะ ยี่สิบเก้า เมตรนะฮะ ร้อย วา แปลง เจ เก้า น่าจะกว้าง สิบสอง เมตรนะครับ ผ่อนสบายสบาย สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ยาวๆ หกสิบ งวดไปเลยครับ ครับ ก็เป็นรายละเอียดทั้ง เก้า แปลงตามผังนี้นะครับ สำหรับท่านที่ต้องการสอบถามหรือนัดชมแปลงที่ดินสามารถติดต่อตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้ครับ ขอบคุณครับ